เห็นน้ำซุปใสๆตีนไก่ขาวๆอวบๆน่ากัดน่าขย่ำแบบนี้ มีเคล็ดลับวิธีทำมาบอก เมนูกับข้าว เมนูกับแกล้ม ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ต้มตีนไก่ก่อนเลยครับนำตีนไก่ใส่หม้อครับ ตีนไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วแล้วก็ตัดเล็บอะไรเรียบร้อยครับ เติมน้ำให้ท่วมครับ เราจะต้มตีนไก่ให้สุกก่อน น้ำแรกนี่เราไม่เอานะครับ เราทิ้ง น้ำที่เราเอาจริงนี่จะเป็นน้ำที่สอง ใส่เกลือป่นครับ เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนนะครับ ตีนไก่หนึ่งกิโล สูตรนี้จะเป็นต้มแซ่บน้ำใสครับ ถ้าเราไม่ต้มน้ำทิ้งก่อนนี่น้ำจะขุ่นครับ ด้วยไขในตีนไก่นี่แหละครับ เคล็ดลับในการต้มตีนไก่ไม่ให้หนังไก่แตก หนังไก่หลุดลุ่ยนะครับ ก็คือให้เราใช้ไฟอ่อนๆในการต้ม อย่าให้เดือดพล่านนะครับ ถ้าเดือดพล่านหนังไก่ตีนไก่นี่จะแตกไม่สวย ถ้าเราตั้งน้ำร้อนให้เดือดพล่านแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วใส่ตีนไก่นี่รับรองว่าหนังไก่นี่แตกแน่นอนครับ ที่ให้ทำแบบนี้เพราะว่าไม่ให้หนังไก่มันแตกครับ พอน้ำเริ่มจะเดือดเนี่ยมันมีฟองแบบนี้ให้เราช้อนออกนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำแรกนี่เราไม่ได้เอาครับ แต่ว่ามันจะทำให้ตีนไก่ของเราไม่สวยนะครับ มันจะทำให้น้ำขุ่นและสีของตีนไก่จะไม่สวย ช้อนฟองเสร็จแล้วก็ให้เราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยครับ ปิดฝาแง้มๆไว้ ต้มด้วยไฟอ่อนไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ต้มตีนไก่มาได้ สี่สิบ นาทีครับ มาดูกัน ไก่เราก็จะไม่ค่อยแตกนะครับ จะสวยงามอย่างเงี้ยครับ น่าทาน ทีนี้เราจะเทน้ำนี้ทิ้งครับ เอาเฉพาะตีนไก่มาต้มจริง ให้เราตั้งน้ำใหม่ให้เดือดครับ ใส่ซุปก้อนครับ จะเป็นรสหมูหรือรสไก่ก็ได้ ตามด้วยเกลือป่น หอมแดงบุบพอแตก หอมหัวใหญ่ พวกนี้เนี่ยเราต้องการความหวานนะครับ ข่า ตะไคร้ มะเขือเทศ รอให้เครื่องมันส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอเครื่องสมุนไพรส่งกลิ่นหอมก็ปรุงรสเพิ่มเติมครับ ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เราจะมีน้ำมะนาวปิดท้ายนะครับ ชิมรสความเปรี้ยวพอประมาณ ความเค็มก็ชิมให้ได้เลย ชิมรสได้ที่แล้วก็ใส่ตีนไก่ครับ รอให้เดือดขึ้นมาอีกครั้งครับ ตอนนี้ก็เดือดขึ้นมาอีกรอบแล้ว ใช้ได้แล้วครับ ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่เรามาใส่ปิดท้ายมันจะหอมนะครับ พริกสดตำหยาบๆ ความเผ็ดก็ตามชอบนะครับ ครับ ปิดแก๊สเลย พริกแห้งทอดครับ จะตำหยาบๆก็ได้นะครับ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว ผักชีฝรั่งซอยครับ ก็ผักชีซอย น่าทานสุดๆครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะครับ ต้มแซ่บตีนไก่สูตรน้ำใสครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูนะครับ ชิมน้ำก่อนครับ แซ่บจิ๊ดจ๊าดครับ ตีนไก่เปื่อยนุ่มเด้งไม่ผิดหวังเมนูแซ่บๆครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ